ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครอีกแล้วนะครับ ซึ่งตัวละครในคลิปนี้เนี่ยที่ผมจะนำมารีวิวนะครับจะเป็นตัวละครที่ควรจะต้องมีเลยนะครับผม ถ้าคุณยิ่งเป็นผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำว่าควรรีบหามาปั้นหรือว่ารีบหาตัวละครไว้ซะนะ ไม่งั้นช่วงหลังๆเกมนะครับถ้าคุณไม่มีตัวละครตัวที่ผมจะนำมารีวิวนี้นะครับคุณจะลำบากในการเล่นเกมนี้อย่างมากเลยนะครับซึ่งตัวละครที่ผมพูดถึงนะครับก็จะเป็นตัวละครอย่างดร.จีนัสนั่นเองนะครับสำหรับดร.จีนัสเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวละครระดับ SR ที่ในเซิร์ฟจีนก็ยังมีคนปั้นแล้วก็ยังมีคนเล่นกันอยู่ในทุกวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวละครสารพัดประโยชน์สามารถนำไปลงได้หลายโหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นท้าสู้กิลลงท้าสู้แลบนะครับหรือว่าโหมดแบบฮีโร่เอ็กพิศาจก็ได้นะครับคือมันค่อนข้างสารพัดประโยชน์มากๆสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูสกิลของเขากันก่อนเลยกันว่าเขามีสกิลอะไรบ้างนะครับเริ่มกันที่สกิลที่1นะครับจะเป็นสกิลที่มีชื่อว่าโคลนนิ่งร่างสำหรับสกิลที่1เนี่ยดร.จีนัสจะทำการเรียกร่างโคลนออกมาโจมตีต่อเนื่อง 4 ครั้งนะครับต่อเป้าหมายรายเดียวจะสร้าง damage จาก 120% พลังโจมตีสำหรับสกิลธรรมดาหรือว่าสกิลทั่วไปของเจ้าดร.จีนัสเนี่ยจะแรงเท่ากับสกิลทั่วไปของตัวละครระดับ SSR เลยนะจะอยู่ที่ 120% นะครับสำหรับตัวละคร SSR ส่วนมากเวลาโจมตีสกิลแรกแต่ตัวละครระดับ SR ส่วนใหญ่เวลาโจมตีสกิลแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 100% เท่านั้นนะครับต่อกันที่สกิล ulti นะครับจะเป็นสกิลที่มีชื่อว่าดัดแปลงยีนสกิล ulti นะครับผมจะทำให้เป้าหมายรายเดี่ยวฝ่ายเรานะครับผมได้รับการฟื้นฟูค่า HP 220% นะครับจากค่าพลังโจมตีและทำให้ความเร็วของเป้าหมายนะครับเพิ่มขึ้น 20% ส่วนสกิล passive นะครับจะมีชื่อว่าแผนพินาศสำหรับสกิล passive นะครับก็จะฟื้นฟูค่า HP ของเพื่อนเพิ่ม 20% จากพลังโจมตีนะครับแต่ถ้าอัพตัวละครเป็น 5 ดาวเนี่ยมันก็จะเพิ่มเป็น 30% จากพลังโจมตีนะครับส่วนสกิล call ของดร.จีนัสนะครับผมสกิล call เลเวลแรกนะครับเอฟเฟกต์ขั้นสูงนะครับทุกครั้งที่ตัวละครแนวหน้าแพ้นะครับก็จะอัญเชิญมนุษย์โคลนนิ่ง1รายในแต่ละตำแหน่งนะครับสามารถอัญเชิญได้มากสุด 2 ครั้งสกิล call เวลที่2นะครับเมื่อเริ่มรอบที่ 2 จะได้รับพลังงาน 5 จุดทันทีสกิล call เวลที่3นะครับเมื่อสิ้นสุดการต่อสู้แต่ละรอบจะฟื้นฟูค่า HP 10% ตามค่า HP สูงสุดให้กับฝ่ายตนทั้งทีมและสกิล call เลเวลที่4นะครับทุกครั้งที่ตัวละครต่อสู้แถวหน้าแพ้นะครับจะอัญเชิญมนุษย์โคลนนิ่ง1รายแต่ละตำแหน่งนะครับจะอัญเชิญได้มากสูงสุด 3 ครั้งอันนี้ก็จะคล้ายๆสกิล call เวลแรกนะครับเพียงแต่ว่ามันจะอัญเชิญมากสูงสุดถึง 3 ตัวนี่ก็จะเป็นรายละเอียดสกิลทั้งหมดของดร.จีนัสนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงพูดของดร.จีนัสกันหน่อยละกัน
自分たちに進化の必要性がないと思っているボンクラどもに遺伝子を残す資格はない。
自分たちに進化の必要性がないと思っているボンクラどもに遺伝子を残す資格はない。
ก็เป็นหนึ่งตัวละครนะครับผมที่พูดประโยคเดียวเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าประโยคการพูดของเขาเนี่ยมันจะยาวกว่าตัวละครบางตัวพอสมควรเลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราก็มาดูการใส่เซตอุปกรณ์ให้เหมาะกับเจ้าตัวละครอย่างดร.จีนัสกันนะครับสำหรับเซตอุปกรณ์ที่ผมมองว่าเหมาะกับดร.จีนัสมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นชุดสูทนะครับเหตุผลที่ผมต้องแนะนำชุดสูทเนี่ยเพราะว่าชุดสูทมันจะเพิ่มการสะท้อน damage ของตน 20% นะครับแล้วก็หลังจากเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะฟื้นฟูค่า P 10% ก็เหมาะกับตัวละครอย่างดร.จีนัสนะเพราะเวลาเราเอาตัวละครดร.จีนัสเนี่ยลงเล่นตามโหมดต่างๆนะครับเราก็จะเอามันยืนแนวหน้าและส่วนใหญ่ก็จะปล่อยให้มันตายอยู่แล้วนะครับเพราะสิ่งที่เราต้องการจากตัวละครดร.จีนัสไม่ใช่ความแรงจาก skill นะครับแต่เป็น skill call ของมันที่ถ้ามันตายมันจะทำการ summon ตัวละครโคลนนิ่งมายืนแทนในแถวหน้านะครับเพราะงั้นก็เหมาะมากๆในการใส่เซตชุดสูทนะครับเพราะว่าเวลามันโดน damage มันก็จะช่วยสะท้อน damage กลับไปให้ศัตรูและเวลาที่มันเคลื่อนที่นะครับมันก็จะ heal ตัวเองและเวลาที่มัน heal ตัวเองนะครับมันก็จะทำงาน combo กับ skill call ของมันที่ถ้ามีฝั่งเรานะครับผมทำการ heal ก็จะได้รับพลังงานกลับมานะครับเพราะงั้นผมมองว่าถ้าใครจะเล่นดร.จีนัสก็หาเซตชุดสูทเอาไว้ให้มันละกันไม่จำเป็นต้องเน้นออฟสวยหรูมากนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะเน้นแค่ buff จากเซตชุดสูทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมว่าโหมดไหนบ้างที่เราจำเป็นที่ต้องใช้ตัวละครอย่างดร.จีนัสในการเอาไปลงเล่นนะครับสำหรับโหมดแรกที่เราจำเป็นที่ต้องใช้ core ของเจ้าตัวละครอย่างดร.จีนัสนะครับผมก็จะเป็นโหมดการท้าสู้บอสกิลสำหรับการท้าสู้บอสกิลเราจะสามารถใช้ skill call ของเจ้าดร.จีนัสได้ตั้งแต่บอสกิลตัวที่2เลยนะครับตั้งแต่เมลสการ์ดโกลีบาร์แล้วก็บอสเกลิวนะครับซึ่งบอสทั้ง3ตัวนี้นะครับมันจะเป็นบอสที่โจมตีได้รุนแรงมากๆนะครับแถวหน้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะโดน skill ulti ชุดเดียวก็ตายแล้วนะครับต่อให้เลือดตัวละครแทงของคุณมี 3-4 แสนเนี่ยก็ยืนไม่อยู่นะครับโดยเฉพาะบอสกิลตัวที่3แล้วก็ตัวที่4ที่ทำมัน ulti ครั้งเดียวนะครับผมแนวหน้าเราก็ตายหมดแล้วทำให้ core ของเจ้าตัวละครดร.จีนัสนะครับจะมีบทบาทมากๆในการตีบอสกิลเพราะถ้าคุณไม่มีตัวละครอย่างดร.จีนัสมาเป็น core ให้ในโหมดนี้นะครับการที่คุณจะตีบอสกิลได้ damage สูงๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยากมากๆว่าการที่เราจะทำ damage กับบอสกิลได้สูงเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องอยู่ตีบอสให้ได้หลายรอบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับในโหมดต่อไปที่ในบางครั้งนะครับเราจำเป็นที่จะต้องใช้ core ของเจ้าตัวละครดร.จีนัสในการเล่นนะครับนั่นก็คือโหมดอย่างฮีโร่ X ปีศาจนะครับสำหรับโหมดนี้นะครับเวลาที่เราได้เล่นเป็นทีมปีศาจแล้วก็เจอกับเหล่าฮีโร่ก็ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างนะครับจะเป็นตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กนะครับที่เวลามัน ulti มันจะโจมตีแต่แถวหน้าแล้วนะแบบรอบเดียวตัวละครแถวหน้าเราก็ตายหมดแล้วนะครับจะทำให้ตัวละคร core อย่างดร.จีนัสเนี่ยมามีประโยชน์นะเพราะมันสามารถมายืนรับ damage ได้แทนนะครับแล้วก็ทำให้ตัวละคร damage แนวหลังของเราเนี่ยสามารถทำ damage ในโหมดนี้ได้ต่อ ซึ่งจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับใครที่มี core อย่างเจ้าดร.จีนัสอยู่นะครับก็โหมดนี้มันก็สามารถช่วยคุณได้ ยกเว้นแต่มันจะเจอตัวละครที่มันโจมตีเป็นหมู่นะครับอย่างพวกบอลทองอะตอมิกอะไรพวกนี้ที่เอา core ของดร.จีนัสเนี่ยมาใช้ส่วนใหญ่จะไม่ได้ผลนะครับส่วนในโหมดต่อไปที่เราจะสามารถใช้ core ของดร.จีนัสได้นะครับก็จะเป็นโหมดอย่างโหมดแลบวิจัยยีนนะครับหรือว่า การท้าสู้แลบนะสำหรับโหมดนี้นะครับก็จะเป็นโหมดที่มันจะมีหลายชั้นนะครับผมและในแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะมีความสามารถพิเศษให้ฝั่งศัตรูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแช่แข็งเรานะครับผมหรือว่าเผาทีมเราหรือไม่ก็จะเป็นการใบ้เรานะครับหรือว่าในชั้นที่6ก็จะเป็นการสร้าง damage ใส่ทีมเราทุกรอบนะครับประมาณนี้นะซึ่งสำหรับในโหมดนี้นะครับก็อยู่ในแต่ละด่านนะครับผมว่าเราจะจัดทีมแบบไหนลงไปสู้กับฝั่งศัตรูนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับในโหมดนี้ดร.จีนัสก็จะมีประโยชน์อยู่นะเวลาที่ตัวละครแถวหน้าเราตายหมดเราก็สามารถเอาดร.จีนัสเข้ามาในทีมเพื่อ summon ยืนแนวหน้ารับ damage แทนได้นะครับผมว่าในโหมดนี้ส่วนใหญ่ AI มันก็จะตีแค่แนวหน้าก่อนนะครับและในโหมดสุดท้ายที่ผมคิดได้นะครับผมว่าเจ้าดร.จีนัสเนี่ยสามารถใช้ core เป็นประโยชน์ได้เนี่ยก็จะอยู่ในการประลองนะครับผมแล้วก็อยู่ที่ศึกดวลนะครับสำหรับศึกดวลตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเจอคนที่ใช้ core ของดร.จีนัสนะครับผมแล้วก็จะใส่พวกตัวละครอย่างวัคซีนแมนนะครับสาหร่ายแล้วก็ราชาใต้ดินไว้แนวหลังนะครับทำ damage ได้เรื่อยๆจากทีมเผาไหม้ของเขานะก็เป็นโหมดหนึ่งนะครับผมที่ในทีมฝั่งปีศาจเนี่ยดร.จีนัสจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงมากๆว่าฮีโร่ทางฝั่งของปีศาจนะครับมันไม่ค่อยมีตัวละครที่สามารถโจมตีหมู่เคลียร์แนวหน้าได้เยอะนะครับยกเว้นพวกราชาใต้ดินบีทคิงอะไรพวกนี้นะครับที่มันจะสามารถทำได้แต่ในโหมดท้าดวลปีศาจเนี่ยผมคิดว่าเจ้าดร.จีนัสก็เป็นอีกหนึ่ง core นะครับที่สามารถเลือกใช้ได้นะเพราะมันเป็นตัวละครที่ core มีประโยชน์มากๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับประโยชน์ของเจ้าตัวละครอย่างดร.จีนัสนะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเราปั้นมันมาเพื่อแค่เอา skill core หรือว่า skill leader ของมันเท่านั้นนะครับผมที่จะ summon ร่างโคลนออกมายืนแทนถึง2รอบนะแต่เหตุผลที่ผมคิดว่าในเซิร์ฟจีนเขายังใช้กันมาอยู่ถึงทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะว่า core ไอเลเวล4ของมันที่มันจะอัญเชิญร่างโคลนมาถึง3รอบนะครับผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยใครที่ยังไม่มีนะครับผมก็อยากแนะนำว่าให้รีบหาเศษมันมาปั้นนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆตั้งแต่ช่วงเวล50 ขึ้นไปเลยก็ว่าได้นะครับส่วนถ้าใครที่มีแล้วเนี่ยก็สามารถปั้นไปได้ยาวๆเลยนะเพราะอย่างที่ผมบอกว่าใน meta เซิร์ฟจีนเนี่ยเจ้าตัวละครอย่างดร.จีนัสเขาก็ยังเล่นกันอยู่นะครับอาจจะเป็นเหตุผลจาก core เวลสุดท้ายของมันนั่นแหละครับผมเอาล่ะคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวตัวละครคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ